สวัสดีครับ Bible Talk กับ อ.โปร ครั้งนี้ให้ชื่อเรื่องว่าพระลักษณะพระเจ้าของเรานะครับพระลักษณะพระเจ้าของเรามีหลายมุมหลายด้านที่พระวจนะได้เปิดเผยให้กับเรานะครับ ดาวิดกล่าวในสดุดีบทที่เก้าสิบข้อหนึ่งข้อสองบอกว่า พระเจ้าเป็นที่อาศัยของข้าพระองค์ทั้งหลายตลอดทุกเช่าชาติพันธุ์ก่อนที่ภูเขาทั้งหลายจะเกิดขึ้นก่อนที่ พระองค์จะกำเนิดแผ่นดินโลกและพิภพพระองค์ก็ทรงเป็นพระเจ้าตั้งแต่นิรันดร์กาลถึงนิรันดร์กาล พระเจ้าเป็นพระเจ้าแห่งนิรันดร์กาลถึงนิรันดร์กาลนะครับ ในฐานะที่เราเป็นผู้เชื่อนะครับเราทุกคนก็ปรารถนาที่อยากจะเรียนรู้จากพระเจ้าที่เราเชื่อใช่ไหมครับ แม้ว่าความ ความเชื่อหรือว่าความเข้าใจความในความเป็นมนุษย์เราเนี่ยมีความจำกัดแต่การที่เราได้ศึกษาว่าพระเจ้าเป็นอย่างไรก็สำคัญมากในชีวิตของเราเพื่อช่วยอย่างน้อยก็คือทำให้เราได้มีประสบการณ์ในความสัมพันธ์อันลึกซึ้งกับพระองค์นะครับหรือเราสามารถแบ่งปันความเชื่อของเราแก่ผู้อื่นได้อย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้นดังนั้นเราจึงมาเรียนรู้ร่วมกันสักนิดหน่อยในถึงพระลักษณะของพระเจ้าสักสี่ด้านนะครับที่จะทำให้เราเกิดความเข้าใจมากยิ่งขึ้นในความเป็นพระเจ้าของเรานะครับสิ่งแรกคือพระวจนะได้พูดถึงว่าพระเจ้าทรงเป็นบุคคลนะครับพระเจ้าทรงเป็นบุคคลเฉลยธรรมบัญญัติบทที่เจ็ดข้อเจ็ดถึงข้อแปดว่าพระเจ้าทรงรัก <laughs> ความรักแสดงว่ารักกันได้เนี่ยครับเป็นบุคคลว่าสิ่งของรักกันไม่ได้นะครับพระเจ้าเลือกเราและรักษาพันธสัญญาบุคคลจึงสามารถรักษาพันธสัญญาได้และโดยเฉพาะในปฐมกาลบทที่หนึ่งข้อยี่สิบหกพระคัมภีร์ได้พูดถึงว่าพระเจ้าสร้างเราตามพระฉายสร้างเราพระฉายแสดงว่าเรามีอารมณ์ความรู้สึกอย่างไรนั่นแหละพระเจ้าก็มีอารมณ์ความรู้สึกไม่แตกต่างอะไรกับเราด้วยเช่นเดียวกันแต่อารมณ์ความรู้สึกของพระองค์นั้นทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงรักเรานะครับสิ่งที่สองไม่เป็นเพียงพระเจ้าเป็นบุคคลพระเจ้าทรงเป็นพระวิญญาณ ในยอห์นบทที่สี่ข้อยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่เปิดเผยว่าพระเจ้าทรงเป็นพระวิญญาณเมื่อเราจะนมัสการพระเจ้าต้องนมัสการด้วยจิตวิญญาณและความจริง เมื่อพระองค์ทรงเป็นพระวิญญาณแสดงว่าพระองค์ไม่จำกัดสถานที่หรือที่ที่พระองค์ทรงอยู่ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายกายภาพหรือสถานที่ต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นเราจึงสามารถสัมผัสพระเจ้าได้ไม่เพียงการนมัสการพระเจ้าในคริสตจักรไม่ว่าเราจะอยู่ที่บ้านหรือที่ทำงานเราก็สามารถสัมผัสการทรงสถิตของพระเจ้าในชีวิตของเราได้ด้วยนอกจากนี้พระคัมภีร์ในหนึ่งยอหนึ่งโครินธ์บทที่สามข้อสิบหกบอกว่าเราเป็นวิหารของพระวิญญาณพระองค์สถิตอยู่ในเราครับฉะนั้นเราสามารถยินดีในการทรงสถิตและการทรงนำพระเจ้าได้ตลอดเวลาตราบใดถ้าเราไม่ให้เขาเรียกว่าความบาปมาเป็นที่ขัดขวางนะครับเพราะว่าดาวิดกล่าวในสดุดีบทที่หกสิบหกข้อสิบแปดว่าพระเจ้าจะไม่สดับแสดงว่าเราจะไม่สามารถสัมผัสการทรงสถิตของพระเจ้าได้ สิ่งที่สามเราเห็นไม่เป็นเพียงแต่พระเจ้าเป็นบุคคลเป็นพระเจ้าเป็นพระวิญญาณพระเจ้าก็เป็นนิรันดร์ด้วย ในอิสยาห์บทที่สี่สิบข้อยี่สิบแปดว่าพระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าเป็นนิจการ เป็นนิจการนั้นหมายความว่าตลอดเวลานะครับก็คือพระเจ้าดำรงอยู่ทั้งในอดีตปัจจุบันและอนาคตด้วยเพราะฉะนั้นพระคัมภีร์บอกว่าไม่มีสิ่งใดที่เป็นมาก่อนพระองค์และคงอยู่หลังพระองค์ด้วยนะครับนั่นคือพระเจ้าเป็นพระเจ้านิรันดร์เพราะฉะนั้นเราจึงมั่นใจในพระเจ้าของเราได้ว่าในชั่วชีวิตของเราพระองค์จะเป็นผู้ที่ดูแลเราเสมอนะครับสิ่งสุดท้ายที่เราศึกษาที่มีอีกหลายด้านนะครับก็คือพระเจ้าไม่เคยเปลี่ยนแปลงครับ มาระคีบทที่สามข้อบอกว่าพระเจ้าเป็นพระเจ้าผู้ไม่ผันแปรแสดงว่าอะไรพระเจ้ารักรักนิรันดร์และมั่นคงสืบไปนั่นคือความหมายของพระเจ้าพระลักษณะของพระเจ้าที่ไม่ผันแปรเราจึงสามารถวางใจในความรักของพระองค์ได้แน่นอนความเป็นจริงแล้วเราเห็นว่าพระเจ้าก็มีความรู้สึกเพราะพระเจ้าเป็นบุคคลนะครับแต่แก่นแท้ในความเป็นของพระเจ้าคือไม่ผันแปรหรือไม่เปลี่ยนแปลงนะครับจากสี่ลักษณะนี้เราควรตระหนักว่าพระเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่ได้เปิดเผยพระลักษณะของพระองค์ให้เราเข้าใจนี้ผ่านทางพระวจนะนั่นเป็นพระคุณพระเจ้าที่ทำให้เรารู้จักนะครับและที่เราสามารถมีความสัมพันธ์กับพระเจ้าได้อย่างนี้ผ่านทางพระเยซูคริสต์ก็เป็นการอัศจรรย์ที่สุดจากสิ่งที่เราเรียนรู้มาเราจึงสมควรที่จะสรรเสริญพระองค์ในความเป็นพระเจ้าที่แสนดีในชีวิตของเราและตั้งเป้าหมายที่จะเรียนรู้พระลักษณะของพระเจ้าเพิ่มเติมมากยิ่งยิ่งขึ้นผ่านพระวจนะของพระเจ้าและให้พระวิญญาณบริสุทธิ์สำแดงให้กับเราทุกๆวันว่าพระองค์ทรงเป็นอะไรบ้างในชีวิตของเรานั่นแหละจะทำให้เรามั่นใจในพระเจ้าในการติดตามพระองค์เสมอนะครับหนุนน้ำใจพี่น้องสำหรับคลิปนี้ครับสวัสดีครับ